ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ากลิ่นและรสชาติของเห็ดหอมเมื่อมาอยู่ในอาหารมันช่วยทำให้รู้สึกอร่อยได้มากจริงๆ เพราะเหตุนี้ซีอิ๊วขาวสูตรเห็ดหอม จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องปรุงที่คนส่วนใหญ่ให้ความไว้วางใจ และนำมาใช้ในการประกอบอาหารหลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ นอกจากกลิ่นหอมที่ยั่วยวนใจแล้ว ยังมีคุณประโยชน์ต่างๆนานาที่สามารถพบได้ในเห็ดหอมรวมอยู่ในขวดนี้ด้วยนะคะ ทั้งหอมทั้งอร่อยและมีประโยชน์แบบนี้ไม่แปลกใจเลยที่เป็นหนึ่งในยี่ห้อยอดฮิต หลายคนคงคุ้นชื่อแบรนด์นี้กับตัวผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสฝาเขียว แต่ว่าแบรนด์นี้เองก็มีซีอิ๊วขาววางจำหน่ายด้วยเหมือนกันนะคะ แถมยังเป็นซีอิ๊วขาวอีกตัวหนึ่งที่ผลิตด้วยกรรมวิธีตามธรรมชาติแบบ 100% ด้วย นอกจากนี้ยังใช้วัตถุดิบคุณภาพดีเสมอทำให้ได้ซีอิ๊วขาวที่รสชาติอร่อย เข้มข้นกลมกล่อมโดยไม่ต้องมีการปรุงรสด้วยผงชูรสเพิ่มเติมหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของซอสถั่วเหลืองที่อร่อยตามธรรมชาติ ขอแนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะ จะใช้ในการปรุงอาหารทั่วๆไปใช้แทนการใช้น้ำปลาหรือใช้เหยาะจิ้มก็ได้ทั้งนั้น อีกหนึ่งซีอิ๊วขาวเพื่อสุขภาพต้องซีอิ๊วขาวขวดนี้เลยค่ะ เนื่องจากเป็นซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียม 70% อีกทั้งยังไม่เติมโพแทสเซียม ผงชูรส สีผสมอาหาร กลิ่นสังเคราะห์และน้ำตาลอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นนวัตกรรมอาหารใหม่ที่เกิดจากการคิดค้นสูตรโดยแพทย์เฉพาะทางด้านโภชนาการคลินิก ร่วมกับนักเทคโนโลยีทางอาหารโดยการนำถั่วเหลืองและข้าวสาลีคัดคุณภาพพิเศษมาผ่านวิธีการหมักบ่มด้วยวิธีธรรมชาตินานกว่า 6 เดือนก่อนจะบรรจุลงในขวดแก้วสุญญากาศอย่างดี คิดเช่นไทยเป็นซีอิ๊วขาวที่ผลิตขึ้นโดยบริษัท Food Factor ในเครือสิ่งที่หลายคนคงคุ้นเคยเป็นอย่างดี จุดเด่นของยี่ห้อนี้อยู่ที่ใช้ถั่วเหลืองคัดเกรดพิเศษนำมาหมักบ่มโดยวิธีการธรรมชาตินานถึง 12 เดือนเพื่อให้ได้ซีอิ๊วขาวที่มีรสชาติกลมกล่อม กลิ่นหอมชวนทานที่สำคัญยังเพิ่มส่วนผสมของวิตามิน A D และ B1 ลงไปในซีอิ๊วขาวด้วยและยังเป็นสูตรลดโซเดียม 50% เรียกได้ว่ามีทั้งความอร่อยสะอาดปลอดภัยและดีต่อสุขภาพในขวดเดียวเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องปรุงรสสำหรับเมนู healthy รับรองว่าขวดนี้ตอบโจทย์คุณได้ดีอย่างแน่นอน สำหรับซีอิ๊วขาวขวดนี้ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก การันตีจากยอดส่งออกรายใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศจีนรวมไปถึงได้รับการยกย่องให้เป็นแบรนด์ซีอิ๊วชั้นนำที่ฮ่องกงอีกด้วย เนื่องจากเลือกใช้เฉพาะถั่วเหลืองคัดพิเศษและเน้นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ อีกทั้งยังมีขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล จึงทำให้ซีอิ๊วขาวขวดนี้มีกลิ่นหอมตามแบบฉบับซีอิ๊วขาวของจีนและมีรสชาติไม่เค็มมากจนเกินไป เหมาะสำหรับนำมาทำอาหารทุกประเภท อายัมแบรนด์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เนื่องจากเน้นการผลิตสินค้าที่ดีต่อสุขภาพและใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเป็นหลัก ฉะนั้นสินค้าทุกตัวจากแบรนด์นี้ คุณมั่นใจในความปลอดภัยได้แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะซีอิ๊วขาวสูตรกลูเตนฟรีขวดนี้ ซึ่งทางแบรนด์ได้ให้ความสำคัญกับผู้ที่มีอาการแพ้กลูเตนจึงได้หลีกเลี่ยงการใช้แป้งสาลีในการผลิต หากแต่เลือกใช้ถั่วเหลืองและข้าวเจ้านำมาหมักบ่มตามวิธีธรรมชาติแทน จนได้ซีอิ๊วขาวที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ รสชาติอร่อยกลมกล่อมและดีต่อสุขภาพ ฮาเดเป็นซีอิ๊วขาวแบรนด์ดังอันดับหนึ่งจากประเทศจีน ที่ถูกนำเข้ามาวางจำหน่ายในไทย โดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างง่วนศูนย์ ตรามือที่หนึ่งซึ่งหลายๆ คงคุ้นเคยกันอย่างดีจากเครื่องปรุงรส เครื่องเทศต่างๆ มากมาย จุดเด่นของซีอิ๊วยี่ห้อนี้อยู่ที่เป็นสูตรต้นตำรับแท้ๆของจีนมีประสบการณ์การผลิตมายาวนานกว่า 100 ปีด้วยกรรมวิธีในการหมักบ่มอย่างพิถีพิถัน จนได้ซีอิ๊วขาวที่มีกลิ่นหอมชวนทาน รสชาติเข้มข้นกำลังดี เหมาะกับการนำไปทำอาหารหลากหลายประเภท อีกหนึ่งยี่ห้อซีอิ๊วขาวที่หลายๆ คนรู้จักกันมาอย่างยาวนานต้องยกให้ซีอิ๊วสูตรสี่ต้ากีตราเด็กอ้วนยี่ห้อนี้เลยค่ะ เพราะขวดนี้เป็นซีอิ๊วขาวที่ผลิตมาจากถั่วเหลืองแท้คุณภาพดีเต็มเมล็ด ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัย อีกทั้งยังไม่มี GMO และไม่มีสารก่อมะเร็ง 3-MCPD เนื่องจากใช้วิธีการหมักแบบธรรมชาติ ที่สำคัญยี่ห้อนี้ยังมีส่วนผสมของเกลือผสมไอโอดีน ช่วยเพิ่มคุณค่าสารอาหารให้เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่มองหาซีอิ๊วขาวคุ้มค่าคุ้มราคาสักกระปุก เราขอแนะนำซีอิ๊วขาวยี่ห้อกุ๊กทองกระปุกนี้เลยค่ะ เนื่องจากกระปุกนี้มาพร้อมคุณภาพคับแน่นจากถั่วเหลืองธรรมชาติชั้นดี ให้รสเข้มข้นหอมกลิ่นซีอิ๊วขาวตามฉบับสูตรจีนแท้ๆ นอกจากนี้วัตถุดิบทุกชนิดที่นำมาทำยังเลือกสรรเฉพาะวัตถุดิบคุณภาพดี ไม่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม อีกทั้งยังมีขั้นตอนการผลิตที่การันตีว่าปลอดสาร 3-MCPD ที่เป็นสารก่อมะเร็งซึ่งพบมากในซอสปรุงรสทั่วๆไปอีกด้วยค่ะ ซีอิ๊วขาวตรามาสเตอร์เป็นซีอิ๊วขาวสูตรต้นตำรับฉบับจีนแบบดั้งเดิม จุดเด่นของยี่ห้อนี้อยู่ที่ทำมาจากถั่วเหลืองแท้คุณภาพดีและเน้นเครื่องปรุงรสสูตรเจ เพื่อให้คนที่ทานอาหารเจสามารถนำไปประกอบอาหารได้ อีกทั้งยังผ่านกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐาน ให้คุณมั่นใจในความปลอดภัยในส่วนของรสชาติจะไม่เค็มมาก มีกลิ่นหอมของซีอิ๊วอ่อนๆ เมื่อนำมาประกอบอาหารทำให้มีกลิ่นหอมและสีเหลืองทองสวยน่าทาน เหมาะกับการนำมาทำอาหารประเภทปิ้งย่าง ผัดน้ำจิ้มหรือแม้กระทั่งเมนูต้มซีอิ๊วต่างๆ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด